เงินคือเหตุผลหลักของหลายคนที่เลือกทิ้งที่ทาง ทิ้งบ้าน มาเป็นแรงงานในเมืองใหญ่ แต่ก็ยังมีอีกกลุ่มคนที่มุ่งมั่นจะพัฒนาที่ทาง พัฒนาบ้านที่ให้กำเนิด ทำนา ทำไร่ ปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้อยู่บ้านโดยอาศัยความรู้จากศาสตร์พระราชา ศาสตร์พระราชาคืออะไร คือความรู้จากพระราชาตลอดระยะเวลากว่า เจ็ดสิบ ปี ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงงานหนักอย่างต่อเนื่อง เพื่อศึกษา วิจัย ทดลอง ลงมือปฏิบัติ เพื่อค้นหาแนวทางในการแก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวไทย สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและหน่วยขึ้นตรง ได้น้อมนำพระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า ด้านการเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้บริหารจัดการน้ำและพื้นที่การเกษตร โดยมีการผสมผสานกับภูมิปัญญาพื้นบ้าน ให้สอดคล้องกัน โดยแบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วนดังนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับแหล่งน้ำ โดยการขุดบ่อ ทำหนอง และคลองไส้ไก่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับทำนาปลูกข้าว สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับทำโคกหรือป่า ปลูกป่าสามอย่าง ประโยชน์สี่อย่าง ก็คือปลูกไม้ใช้สอย ไม้กินได้ และไม้เศรษฐกิจ เพื่อให้ได้ประโยชน์คือ มีกิน มีอยู่ มีใช้ มีความสมบูรณ์และความร่มเย็น และ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับที่อยู่อาศัยและเลี้ยงสัตว์ เช่น ไก่ ปลา วัว และควาย เป็นต้น สิ่งที่พี่น้องประชาชนจะได้รับจากสำนักงานพัฒนาภาค ห้า และหน่วยขึ้นตรง ในโครงการโคกหนองนาโมเดล คือการได้เห็นต้นแบบวิธีการดำเนินการ เพื่อนำไปปรับใช้ในการพัฒนาพื้นที่ของตนเอง เพื่อเสริมสร้างความอยู่ดีกินดีของตนเองและครอบครัว รวมถึงการขยายผลไปสู่ส่วนรวม สร้างความมั่นคงในชีวิต ชุมชน และประเทศชาติ เป็นการดำเนินการตามยุทธศาสตร์การพัฒนาศักยภาพคน ชุมชน พื้นที่ เพื่อให้เกื้อกูลต่อการผนึกกำลังป้องกันประเทศของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และเป็นไปตามพันธกิจการช่วยเหลือประชาชนของกองบัญชาการกองทัพไทย
มุ่งมั่นทำงานให้พอเลี้ยงตัว ให้ฐานะเศรษฐกิจครอบครัว
มื้อนี้ขอขอบคุณหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ
ป่าสามอย่างคุณประโยชน์มากมาย คงได้